เขียวบ่เห็นโดนเลย
สวัสดีครับญาติธรรมทางแฟนเพจ วัดป่าพุทธครุการาม ตากเข่งนะครับวันนี้เป็นวันออกพรรษา นะครับตักบาตรเทโวโรหณะ ที่สถานปฏิบัติธรรมป่าพุทธครุการามนะครับนี่คือกองอำนวยการ นะครับนี่คือ อ่า กองอำนวยการสำหรับท่านที่ทำบุญแล้วก็ตามปัจจัยนะครับก็จะได้เสื้อ นะครับตัวนี้ก็ อ่าคุณแม่ก็กำลังจะกินนะครับอืม ตอนนี้นะครับก็ก็ชมบรรยากาศไลฟ์สดๆกันนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าตอนนี้รอคิวเข้ารับขนม อันนี้อันนี้มาจากไหนครับพี่
ค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ
โอ้มาเคยเคยมาหรือยังครับ
เอ่อ ไม่กี่ครั้งค่ะ สักห้าหกได้
เลย อ่าตอนตอนนี้มารออะไรครับ
รอกินค่ะ
เชิญครับนี่คือบรรยากาศสดๆทางวัดป่าพุทธครุการาม นี่คือโรงทานข้าวโพด คุณยายบรรจงนี่ข้าวโพดเบิดแล้ว
บ่ได้ต้มต้มได้
เออมาแต่ใส่มันก็ได้มาแต่ใส่อ่ะ
มาแต่อำเภอศรีรัตนาครับ
อำเภอศรีรัตนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
โอ
ดินดินแดนภูเขาไฟ
้ เออนั่นหมอยายบรรจง
แมนคุณยาย้
เอ ยนั่นน่ะเวลาเราปีตีขึ้นเราหายโลดตัวยายบรรจง
นะครับ นี่บ่ได้ต้มบ่ได้ต้มสองร้อยฟักเลยล่ะฝากถวาย
ครับผม ขอบคุณครับ อ่า ตอนนี้คือ โรงทาน เดี๋ยวนะครับอ่าโรงโรงทานจากไหนนะครับ
จากอ่าบ้านปลาคาวค่ะบ้านวัดป่าบ้านตาดนี่แหละค่ะรายการ
เออจากบ้านป่าขาวครับอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเรา ต่อมาก็จะเป็นโรงทานขนม นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆอ่า อันนี้มามาจากไหนครับนี่
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
โอ้มาจากสุราษฎร์ธานีเออ
ใช่ค่ะ มาร่วมบุญถึงที่นี่เลยค่ะ ตัดเชง
เออครับผม
ตัดเชงพุทธปราม
อืม
เชิญท่านประธานค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ขนมโรงทานจากจากไหนครับแม่ จากร้อยเอ็ดนะครับจากร้อยเอ็ดคุณ
ควันค่ะ
คุณยายชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบุญน้อมค่ะ
คุณยายบุญน้อมนะครับโอเคครับ
ค่ะ
อ่า คุณยายบุญน้อมจากจังหวัดร้อยเอ็ด อ่านี่คุณคุณยายมาจากไหนครับทำไมได้เยอะจัง
อันนี้มาจากพนาค่ะ
โอ้คนนี้มาจากปนา
ค่ะ มาจากพนาค่ะ
เอ้า ท่านประหลัดกินกินก็กินอะไรเนี่ย
ก่อนนะ
โอ้ไอติมโอ้ครับผมครับครับเชิญครับเชิญอ้าว ลงอันนี้ลงลงทานอะไรนี่ครับ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
เอ้า
หวดค่ะ
หวด
หวด
เอ้า
หมดแล้วค่ะ
ไหนบอกว่าเอาหวดมาใส่ใส่อะไรคุณแม่
หมดตั้งแต่ที่แรกแล้ว
อันนี้ลงทานหวดหมดแล้วอืม อันนี้ลงลงทานอะไรครับผม
เค้กขนมปังค่ะ
ลงทานขนมเค้กขนมปังจากไหนครับผม
ค่ะ จากโรงงานถุงมือบุรีรัมย์นะคะ
โรงงานถุงมือจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมมาครับผม
บุญสว่างการทองค่ะ
ถ้าจะพูดภาษาญี่ปุ่นก็พูดไม่ได้ต้องเออจากเกาหลีจากเกาหลี ต้องต้องให้ต้องให้เฮียแกพูดพูดไทยได้อ่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆเนี่ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับพูดพูดไทยได้ไหมครับพูดไทยได้ไหมครับ
음, 뭐요?
เอ
<laughs>
อจากจากจากไหนนะครับ
예, 감사합니다.
ฮะเพิ่นมาจากไหนก่อน
เกาหลีค่ะ
จากประเทศเกาหลีเดินทางขึ้นเครื่องบินจากประเทศเกาหลีมาเอาขนมมาแจกโรงทานวัดป่าพุทธครุตาคาราม
네, ขอบคุณค่ะ
โดยตรง ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแม่ครับอันนี้โรงทานจากไหนครับ
โรงทานจากอำเภอกันทรลักษ์ค่ะ
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะจากร้านจิตเพชรค่ะ
จากร้านจิตเพชร
วัสดุก่อสร้าง
เอาเลยครับเอาเลยครับรับเอาเลยครับ
แล้วก็ ตัวนี้มาจากศรีสะเกษ
ครับผม
อำเภอกันทรลักษ์
ครับอ่าโบเมนบอกสมผู้เขาไฟได้โบเมนนำสมผู้เขาไฟได้นี่อ่า
แม่นเอาเลยค่ะ เอาเลยลูกเอาเลย
เอาเลยลูกเอาเลย ลูกครับ
เอาเอาหยิบ
อ่าอ่าระวังชนกันนะครับระวังชนกัน อ่า
แม่แม่
มามาลูกมามา ขนมปังก็มีนะครับอ่า เชิญครับเชิญครับจากนี้นี่คือบรรยากาศสดๆสถานปฏิบัติธรรมพุทธคารุการาม อันนี้ อ่า อันนี้ลงลงทานจากไหนครับลงทานนะครับลงทาน
โรงทานก๋วยเตี๋ยว จากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอำนาจเจริญค่ะ
อ้าว อ่ะตอนนี้ตอนนี้ลวกหรือยังเส้นน่ะ
ลวกไป
อ่า
สองร้อยถ้วยค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเส้นไม่สุกก็ต้องโทษต้องโทษคนลวกได้ดิใช่ไหมครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวแซ่บเมืองอำนาจเจริญ
สาธุ
อ่าปลัดก้อยจะได้กินหมดนี้นี่คือปลัดอบตนะแจ้
ค่ะ
อ่า
ยังค่ะมาช่วยลงทำลงบุญลงทานนี่แหละค่ะ
เออ โอ้โอ้ขอบคุณมากนี่คือสายบุญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นกัน
อ่ะ ลวกลวกเส้นยังไม่เสร็จอะไรครับอ่า
ต่อต่อแถวครับ
ต่อแถว
เตี๋ยวอร่อยนะขายดีนะ
ต่อแถวครับต่อแถวเอ้าอันนี้อันนี้น้อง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 มาน้องมาจากไหนครับจากจังหวัดอะไรครับ
จากอำนาจค่ะบ้านดอนหวายนะคะ
จากอำนาจเจริญ มามารออะไรครับนี่
ก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาว่าเขาแซ่บ
เลย ก็รอก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บ
หมด
อ่ะ อันนี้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 หนูมาอะไรคะนี่ หนูมาอะไรคะ
มากิน
มากินโอ้ยอันนี้หนูมากินอันนี้หนูมาอะไรครับเนี่ยมากินเหมือนกันเหรอ ไหนอะผัดหมี่หนูน่ะฮะ
มันหมดแล้วเต็มโต๊ะนี้หมดแล้วค่ะลุง
ผัดหมี่หมดแล้วโอ้ย ผัดหมี่อร่อยมากเต็มโต๊ะอ่า
ขายดีหมด
อันนี้ อันนี้ลงลงทานอะไรครับคุณยายเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรครับอันนี้ขนมเขาเรียกขนมอะไรพี่
เอ่อช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตบอลหลายอย่างค่ะ
ช็อกโกแลต บอล
แล้วก็มี เอ่ออะไรเนี่ย
อ่า
เยลลี่
อ่า
อ๋อ <laughs> เอ๊ะแปลก
เย็นนี่เหรออ่า
ๆอ๋อค่ะ
มันเย็นไหมนี่
อ่า
อ่า
อ่าค่ะ
โอ้เอาเลยดีกว่า
อ่าค่ะเลยค่ะ
เอาอีกแล้วเอาลูกเอาอ่า
อ่ะ
เด็กๆอ่าเด็กๆเอาเลยครับเอาเด็กๆเด็กๆอ่า
หมดแล้วค่ะ
ผู้เฒ่ากินว่าได้วะลูกอม
บุ๊กอะไรเอาแต่มันแขวเมี่ยงผู้เฒ่ากินมาได้อ่า
บ่แม่งหรอกอ้ายมันเฒ่าแล้ว
อันนี้ อันนี้ลงทานอะไรครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วก็ขนมทาไทยแล้วก็กล้วยมาจากพนาค่ะ
โอ้จากไหนครับจากไหนครับ โอ้มาจากพนาครับวันนี้เป็นโรงทานจากพนานะครับอ่า นี่คือบรรยากาศสดๆจากโรงทาน อ่า นี่นี่ เจ๊เจ๊สวัสดีครับเจ๊เจ๊ครับเอาเจ๊มาจากไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ จากร้อยเอ็ดค่ะ
จากร้อยเอ็ดเจ๊
แม่สุค่ะ
แม่แม่สุโอแม่สุมาทำบุญครับผมไม่ให้เขาเห็นหน้าเห็นตาบ้างโอ้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สดนะนี่
<laughs>
โอ้แม่สุคนสวยจากจังหวัดร้อยเอ็ด
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
ครับผมผู้อุปถัมภ์วัด
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
นี่คุณแม่สุอืมสาธุสาธุ ต่อไปเป็นโรงทาน โรงทานตอนนี้ อันนี้เป็นเป็นโรงทานอะไรครับ
ซาลาเปาครับ
ตรงนี้เป็นโรงทานซาลาเปาจากไหนครับจากไหนครับ
ซาลาเปาครับผม จากอ่าแม่เกลียว
แม่เกียวโอ้ยแม่เกียวอ่ะแฟนเพจจะรู้จักแม่เกลียวแม่เกลียวเออซาลาเปา อ่ะ อ่ะขนมครับขนม อันนี้จากโรงทานอะไรครับ จากโรงทานอะไรครับ
แม่มาลี
โอ้พี่ เออพี่ต้น พี่ต้นกับพี่มะลิเออมีโรงทานเป็น
น้องมาแล้วมาเจอ
เป็นข้าวเหนียวอ่าลาบหมูอ่า
แต่หมูทอดหมดแล้ว
อ่าคน
ค่ะ
เขาว่า
ข้าวเหนียว
อีกี่ห้าเป็นผู้เสิร์ฟ
ค่ะ
อืม
ที่ให้ไปว่างาม
จ้าอันนี้อันนี้โรงโรงทานอะไรครับโรงทานอะไรครับ
เฉาก๊วยค่ะ
โรงทานเฉาก๊วยจากจากไหนครับ ผมจากไหนครับ
จากไหนจากมอมหิดลค่ะ
จากมมหิดลนะครับ จังหวัด
จังหวัดอะไร
จังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับ อ่า ครับผม
ผมกินแล้วเนี้ย
เอาเม
อ่าเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ครับครับเชิญครับ
น้ำจับกล้วย
เชิญครับ อันนี้ อันนี้อันนี้โรงทานจากไหนครับ
ทนายต๊อบทนายต๊อบจากสว่างแดนดินสกลนคร
เออ ครับ คุณนายทนายต๊อบมาพร้อมครอบครัวแล้วก็คุณนายเออ
ครับผม ครับพร้อมครอบครัวเลยสายบุญครับ
อันนี้ ลงไอศครีม
ไอศกรีมเอาเอาหน่อยเอาหน่อย
ครับ
ขอสองมือเลยขอจะเอามือเลยกิน
อันนี้ อันนี้โรงทานอะไรครับโรงทานอะไรครับ
โรงทานอ่าอัญมณีค่ะ
เออโรงทาน
ครอบครัวอัญมณีค่ะ
อ่าครอบครัวอัญมณีเป็นของหวานเป็น
เป็นของหวานเป็นขนมหวาน
ขนม อ่าเป็นขนมหวาน
เอายาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
ยาวเป็น
คลองหมดเลยนะอัญมณีอ่ะ
ยาวไปถึง
อัญมณียาวถึงฝั่งนู้นบ่
เลย
ถึงอัน
โอ
ใช่เยอะ
ข้าวจีค่ะ
้ย
มาก
ถึงข้าวจี
โอ้ย
คนในถ้ำมาจากถ้ำ
อันนี้ เออ
จะได้เข้ามาสู่เขา
โอ้อันอันนี้ดูสิส้มตำ
ค่ะ ส้มตำ
ส้มตำค่ะ
อ่า ส้มตำเนี่ยจากไหนครับ
จากแม่ทัพลานทำลานทำ
เหมือนกันค่ะ
อัญมณีหมดเลยค่ะ
โอ้ลานทำมันละอัญมณ
ถึงข้าวีจีเลยค่ะ
ถึงข้าวจี
ค่ะสุดซอยนำโดยแม่ทัพลานทำค่ะ
โอ้โห อะ เด้อด
โน่นคูนสวยๆใส่แว่นนะ
เออคนสวยๆใส่แว่นนั่นเหรอนั่นบ่
ใช่ คนสวยๆใส่แว่นนั่นแหละ
อ่า สัมภาษณ์คนสวย
เอาสักหน่อยไหมครับ
สัมภาษณ์อ่าขออนุญาตครับสัมสัมภาษณ์คนสวยๆใส่แว่นครับเขาบอกว่าลงลงลงทานจากไหนครับ เอา กาให้สัมภาษณ์นี้เห็นมาเลยทำมือหุ้งเสียบอะไรขนมจีนนะครับอ่าท่านที่ยังไม่ได้มานะครับ มาทันนะครับ มาห่อได้นะครับ อ่าอ่ามาห่อได้นะครับ อืมอ่า
กินไหมครับพี่ Bua Kaew
ต่อไปเป็นโรงทานไอศครีมจากไหนครับผม
จากนายมครับ
จากนายมโรงทานไอศครีมจากนายมโอ้นี่คือไอศครีม จากนายมนะครับโรงทานมา อ่า ตรงตรงนี้เป็นโรงทานอะไรครับอ่า โรงทานข้าวจีนะครับเป็นข้าวจีไม่ไม่ต้องรอถึงฤดูหนาวก็มีข้าวจีนะครับโรงทานข้าวจีนี่ครับคือข้าวจี นี่คือญาติธรรมรอรับใช่ไหมอืม <laughs> อ่ามาทีนี้ เราจะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆนี่คือญาติธรรมที่มาร่วมบุญ อ่าบุญตักบาตรเทโว อ่าตักบาตรเทโว เอ่อโอ้คุณนายฝรั่งคุณนายฝรั่ง กินส้มตำได้บ่ โอ้นี่ครับบรรยากาศสดๆอ่า นี่คุณยายสวัสดีครับคุณยายคุณยายมาจากจังหวัดอะไรครับ
อำนาจเจริญจ้ะ
ครับเป็นยังไงคุณยายมาร่วมบุญครั้งนี้
มาหลายหนแล้วค่ะสนุก
มาหลายหมดแล้วเออสาธุสาธุนะครับอืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อ้าวคุณนายคุณยายมาจากไหนครับเอาเรียกพี่ดีกว่าคุณพี่มาจากไหนครับ
นราธิวาสค่ะ
ดูสิครับจังหวัดนราธิวาสนะครับมานี่ มาร่วมบุญนี่เมื่อวานนี้ขึ้นเครื่องบินมา โอ้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเป็นไงมาร่วมบุญงานครั้งนี้
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะได้มีโอกาสมาอยากมานะอยากมา
เดิน อืม
อยากมาหลายหลายครั้งแล้ว
อยากมาหลายครั้งแล้วโอ้ขอบคุณมากคุณวันนี้มีโอกาสมาแล้วโอเคโอเคจะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน
แต่แต่อันนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศสดๆสถานปฏิบัติธรรมพุทธคารุการาม ก็สูสีกันหน่อยอันนี้คู่หมีบ่นี่ อืม เอาพอนี่เนี่ยนะคุณตาคุณตาเนี่ยคุณตามาจากไหนครับ
มาจากม่วงสามสิบครับ
เออมาจากม่วงสามสิบเป็นไงครับคุณตามาร่วมงานบุญวันนี้
ครับ ครับ อิ่มบุญครับวันนี้อิ่มบุญมาก
โอ้ยอิ่มบุญอิ่มบุญความได้กินด้วย
ครับ
<laughs> พอยังหน่อยแก้วเสียบ อืม นี่คือบรรยากาศสดๆสถานปฏิบัติธรรมพุทธครุการามนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบหกอ่าวันนี้ครับเจ๊ สวัสดีครับเจ๊เจ๊เจ๊นี่คือเจ้าของโรงน้ำดื่มนกนางนวลนะครับ
โฆษณาอีกจ้าโอ้
อ่าผู้อุปถัมภ์ วัดป่าพุทธครุการามมาโดยตลอดนี่คือเจ๊นวลตัวเป็นๆครับนี่ตัวเป็นๆ
โอ้ ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
อ่าตัวเป็นๆเฮียนเจ๊นวลอ่า
โอ้ย
<laughs> อ่า บรรยากาศสดๆ เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเป็นยังไงครับมาเที่ยวงานบุญวัดป่าพุทธครุการาม ฟังไม่รู้เรื่องเออ ผมก็บอกไทยเบาภาษาอังกฤษบ่เป็นบ้าเนี่ยขอบคุณเออขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝรั่งยังมาเด้อ อืม นี่คือบรรยากาศสดๆนี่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 มาดูเด็กๆนี่ เด็กหน่อยอ่า อืม สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามาจากไหนครับ
มาจากยโสครับ
มาจากยโสดูสิอ่าพาลูกเด็กมาด้วยมาบุญมาร่วมบุญสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ากล้องหน่อยลูกเข้ากล้องหน่อยนี่มาร่วมบุญอืมมาทุกปีได้นี่อ่านี่ไง
แล้วตากแดดจะเศร้า
เออเอาเอาวิตามินเอาวิตามิน
ว่าเราเหี่ยวเยี่ยมแมบแมบ
อืม บรรยากาศสดๆคุณยายสวัสดีครับ คุณยายมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นยังไงมาบุญ
ค่ะ
สุขใจ เป็นยังไง
มีความสุข
เออครับผมนี่คือบุญครับผม คุณยายมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ามาละกินแล้วบ่ได้กินแล้วบ่เออนี่เป็นไงแซ่บบ่แซ่บบ่
กินอันนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกละ
แซ่บ
เออ มามาจากไหนมาจากไหนต้นมาจากไหน ฮะ
ภาษาไทย
มาจากไหน
มาจากไหนฮะ
มาจากไหนครับ
จากศรีสะเกษ
มาจากศรีสะเกษโอ้อิ่มบุญอิ่มบุญ นี่มาจากศรีสะเกษบักลาเจ้าอยู่บ่นี่ขนมนี่ บ่ได้สนใจเลยนี่เอาอยู่บ่ขนมเลยกินอย่างเดียว นี่คือญาติธรรมจากจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับคุณตา คุณตาอร่อยไหมครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับเออโอ้หนูหนูหนูอร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมครับเอออร่อยไหมแซ่บบ่
อร่อย
เอออร่อยแซ่บแซ่บอืม อ่า เอ้า แล้วแล้วผู้สาวผมทำไมถึงหลบหน้าล่ะผู้สาวผม <laughs> เพื่อนรุ่นเดียวกันอืมนี่คนรอ นี่ยิ้มบ่ปากเลย นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับทาง สถานปฏิบัติธรรมพุทธครุการาม นะครับ <laughs> อืม นี่คือ จุดลงทะเบียน นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆครับนี่บรรยากาศสดๆสถานปฏิบัติธรรมพุทธคารุการาม ญาติธรรมที่มาร่วมบุญ นะครับวันออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะ นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆกินข้าวด้วยกันอืม แซ่บบ่แม่ โอ้ยแซ่บแซ่บอืมอืม นี่แหละ บรรยากาศทางโรงครัวครับทีนี้อ่า นี่คือ สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่มาจากจังหวัดอะไรครับ
ยโสค่ะ
จากจังหวัดยโสคุณแม่ดูกล้องหน่อยครับ <laughs> อันมาจากจังหวัดยโสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วคุณเป็นยังไงครับวันนี้มาอิ่มบุญอิ่มใจไหม
อิ่มบุญมากเลยค่ะ
แล้วทำไมทำไมหนูหนูกินเยอะจังล่ะ
หนูเพิ่งทานค่ะคุณพ่อ
โดยเฉพาะเอ่อคนเสื้อดำๆน่ะ อ้าว
วันนี้อิ่มบุญอิ่มอิ่มบุญมีความสุขมากค่ะ
เอออิ่มบุญมีความสุขมาก
มาเยี่ยมมาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ คุณพ่อประจำอยู่ที่วัดแล้วตอนนี้ไม่ยอมกลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่ให้กลับแล้วครับ คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ให้กลับแล้วครับ เพราะว่า
ก็เลยต้องมาเยี่ยมเองค่ะที่บ้าน
ใช่เอออืม สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ๊มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ขอนแก่นค่ะ
ค่ะจากจังหวัดขอนแก่น นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะเจ๊เนาะ
จำได้ไหม
เออจำได้อืมนี่ใช่ไหมเฮียเออสวัสดีครับเฮียมา
สวัสดีครับ
เออมาจากจังหวัดขอนแก่นนะนี่
เออเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ว่าทำไมไปนานแล้วก็ไม่หวนกลับมาสักทีใช่ไหมเจ๊ โดยเฉพาะลูกสาวเนาะ <laughs> ลูกสาวมาพร้อมกับครอบครัวนี่ครับ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวคุณนายนะครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นและพร้อมครอบครัวนี่ครอบครัวมาเป็นครอบครัว อบอุ่นครับ วันนี้ครอบครัวอบอุ่นอิ่มบุญด้วยใช่ไหม อ่า บรรยากาศสดๆสวัสดีครับเฮีย
ครับผม
สวัสดีครับเฮียมาจากจังหวัดอะไรครับ
ยโสธรครับ
จากจังหวัดยโสธร
ยโสธร
ครับลุงลุงชื่อชื่อ อำเภอทรายมูล
อำเภอไซมูลครับ
ครับลุงศรีชื่อ
<laughs> ร้านยานางครับ
เออร้าน
ยานางอ่า
อุปถัมภ์วัดเรามาตลอดนะครับครับผม อ่า นี่คือบรรยากาศเข้าแถวนะครับ เพราะว่า อ่าแม่กับเขากับน้ำมันก็กินน้ำกันเด้อครับอ่านี่คือบรรยากาศสดๆนะครับอืมบรรยากาศสดๆอืมครับ ครับผม อืมบรรยากาศสดๆโอ๊ยก็บ่เปิดไฟเนี่ย สวัสดีครับเจ๊ อ่าเจ๊เจ๊มาจากจังหวัดอะไรครับ
สกลนครค่ะ
จากจังหวัดสกลนครเจ้าของอ่า อย่างน้อเสียบ อืมเจ๊เจ๊กานาอะไรนะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
ปกติเจ๊กานาจะไม่ไปทำที่ไหนนอกจากมาวัด
ใช่
ถึงจะทำให้เราพวกเรากิน
คนมีบุญคนมีบุญถึงจะได้กิน
ใช่ นี่คือเจ๊กานาจากจังหวัดสกลนคร เชิญครับ อ่าบรรยากาศสดๆสวัสดีครับคุณแม่ครับ คุณแม่มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากบ้านหนองเอียนอำเภอคำชะอีจ้ะมุกดาหาร
บ้านหนองเอียน
อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
โอ้ครับผมเป็นให้แม่มือนี่มา
จ้ากะดีใจแล้วก็
อิ่มบุญ
ถ้าอิ่มบุญตื้นตันใจเราจะได้มาร่วมงานนะเพิ่น
สาธุสาธุสาธุ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ พี่น้องที่มาร่วมบุญ นะครับ อาหารก็ มีมากเยอะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
มาจากยโสครับ
มาจากยโสครับผมไม่ได้มามือนี่
อันจังไดนะครับ
มาเป็นมาไหนมามือนี่มาบุญมือนี่อิ่มบุญบ่ครับ อ๋อก็นางไก่ไม่น้อยอยากได้ทำจากไม่น้อยบ่ <laughs> เอฟซีไม่น้อย นี่คือแม่น้อยนะครับ เอฟซี อ้าว คุณนายสวัสดีครับคุณนายคุณนายมาจากจังหวัดอะไรครับ
เชียงรายค่ะ
จากเชียงรายโอ้เดินทางมาเป็นกี่กิโลครับนี่
เอ่อเก้าร้อยกว่าโล
โอ้มาด้วยใจ
เต็มร้อยนั่งรถมาเต็มร้อยเต็มร้อย
ไม่ได้มาด้วยใจ
ขับรถมา
เอฟซีแม่น้อยดูนะแม่น้อยเริ่ม นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ
อร่อยมาก
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
มหาสารคามค่ะ
จากจังหวัดมหาสารคามนะกินไปน้ำโดดบนไปยังกันบรรยากาศสดๆนะ เป็นไงครับมือนี่เมาบุญ
โอ้อิ่มใจ
ครับผม
อิ่มบุญอิ่มบุญ
อยากเชิญชวนพี่น้องมา ร่วมปฏิบัติธรรมนำหลวงพ่อแน่
โอ้ค่ะ
ครับ
ใจอยากมาอยู่แต่ว่าร่างกายเพิ่นได้พร้อม
โอ้ครับผมครับจาก จังหวัดมหาสารคาม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ชลบุรีศรีราชาค่ะ
ชลบุรีศรีราชา
มานะคะหลวงพ่อ
เออ แล้วคุณสามีนะครับคุณสามีทำไมอิ่มบุญกินอย่างเดียวเลย นี่นะครับบรรยากาศสดๆอืม
เจออะไรแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับเงินอาครอบครัวนี้มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญโอ้ท่าน
อำเภอเสนางคณิคม
อำเภอเสนางคณิคมไปไหนมาเอาบุญมือนี่ม่วนบ่
ดีอยู่ค่ะ
บ่โอ้ได้อิ่มบุญเนาะครับ
อิ่มบุญอิ่มเข่าค่ะ
กินข้าวกินข้าว
อิ่มทุกอย่าง
สาธุ บรรยากาศสวัสดีครับคุณยาย คุณยายมาจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีค่ะ
ดูดิครับจังหวัด
นั่งรถสิบสองชั่วโมง
โอ้ยเมื่อวาน
รถทัวร์รถเหลือง
ดูเป็นไงยาย
โอ้ก็อยากมานะคะ
นั่นแหละ
มาเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ
เป็นไงจะมาเห็นแล้ว
ไอ้ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมันก็เกิดไอ้ที่ว่ามันแบบว่าไอ้ที่บอกคนหัวลุกเลยนะ
ใช่ใช่
มาที่นี่เกิดจริงๆ
ใช่จริงๆ
ทำมาหลายที่นะแต่มาที่นี่อุ้ยแบบมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ
ใช่ครับต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองไม่ต้องร้องไห้ยายไม่ต้องร้องไห้เข้าใจครับเข้าใจ นี่นะครับคือบรรยากาศสดๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจวัดป่าพุทธครุการาม สังกะรีรายงานสดจาก โรงครัวสวัสดีครับ